ต้นนี่มาย่ำใดต้องได้ถูค่ะพุ่น เอาเต็มที่เลย เออพุ่น หาไล่หาไล่เท่พอได้นี่ ยูทูบเบอร์เราถอดรองเท้าแล้วสู้มาก
รองเท้ากัดเหรอ
รองเท้ากัด
ตาย
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ อันนี้เรามีมือยูทูบเบอร์นะคะแม่ แม่เหมียวนะคะ เป็นมือยูทูบเบอร์แทน
ในในในไลฟ์อยู่ตัวน้อยๆน่ะ
น้ำมัวเหรอคะ
โอ้เนี่ยเขาเห็น
ใหญ่มาก ดูดูอยากมาแล้วนั่นอ่าเอ้ย
ตัวพ่อหมักแม่น่ะมันก็อยู่กับแม่เขาไงแต่ดูเหมือนตัวเล็กไง
จ้า จ้า เนี่ยถ้าไปดูใกล้ๆอ่ะใหญ่มาก
มีการชูมือ
<laughs> ร้องร้องหาพี่ได้นั่น ร้องหาพี่ปี ไอพี่ก็ไม่อยากไปอยากไปหาน้องเลยนั่นได้ยินเสียงน้องร้องอ่ะ
เขาเขาแบบเขาเอาเอาดมกลิ่นมารู้แล้วเป็น
จ้าใช่ เขาเขาดมกลิ่นกันเขาก็รู้แหละ เอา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 เบิงเบิงเบิง ยังถูกันอยู่ ขั้นเด้ต่างคนต่างขั้นเด้ แม่งกะหลายอาบน้ำมาไหม <laughs> น้องสิใหญ่กว่าแล้วแม่เหมียวว่า <laughs> น้องกินเก่งเนาะ อุ้ยเราสิสูสีกันไปสายสิแข่งกันไปใส่ <laughs> บ่เนาะก็อยากออกก่อนคือกัน
ไปพร้อมกันมาได้อยากแซงกันกับเป้า
ใช่ค่ะ
ต่อตูดต่อตูด
จับหางจับหาง จับหางเบิ้ง มิ่งให้จับหางบ่ สายจวดเนาะ
ลูกสมุนวิ่งตามเยอะมาก
มันเป็นมัน
พี่ปีอ่ะแวะกินอยู่
พี่บอกมันคงนอกว่ามันแซ่บนะพ่อ
อะไรตานี่
ตกขบวนไปแล้วนะคะตอนนี้
<laughs>
เรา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  เราเดินช้านะแต่แม่คุณแม่บอกว่าใส่เกียร์แล้วก็แม่นั้น แม่แย้มแถมถามว่าพ่อเสมรู้จักแม่ เอฟ ซี ที่ถือกล้องเปล่าคะ
เออ รู้ไหม เอาเอา นั่น <laughs> ว่าเยหูเอ้ย
แม่อะไร
เอาเอากันหูเอา
สวัสดีค่ะเอ้ยชื่ออะไรคะ อะไรนะ
อันนั้นแม่นิโคค่ะแม่ของเลือดรัก
อ๋อ แม่นิโค สวยคนโมโหจากข่อย
<laughs> ว่าไงเต็ม
พอไงเสียง
ตัวบ่ฮู้จักติ แม่เหมียวนะแม่ แม่เหมียว
บอขายซื้อ ไร้สาระ
<laughs> เออแม่ดาวเรื่องกันล่ะ <laughs> เฮ้ยไปยายหู
แม่แม่เห็นไหมลูกชายแม่หล่อสุดเลยหน้าตา
<laughs> อาบน้ำบ่เปียกแต่ อาบน้ำบ่เปียกนะ
เดินหางชี้กันเลย
ตามท่านลูกชายบ่ล่ะครับมัน
อ่าแล้วแม่อิดแม่อิดเดินตามไม่ทันแล้ว
แม่อีตก
นู่น
ตามบ่ทัน
เดินตามลูกไม่ทันแล้วขนาดขนาดผู้ค้าหน่อยๆเด้ค่ะนี่ขาสั่นๆได้นี่บ่ยาวซ้ำปีปีเลยเนี่ยยังเดินเร็วเลยผุนเบิ่งป้าบ่ปีเดินจวดจวดเลย
ซ่าได้ครับนี่ซ่าได้
แก้วเอ้ยแก้วมาเด้อ ก็ไปใส่เบิดล่ะ
นั่งเย่ใต้เย่กลัว
ปีหันดากไปพุ่นหันดากเข้าทางหันดากเข้าทาง
ดักเออถอยถอยอันดักกลับไปข้างก่อน
หันดากเข้าทางหันดากเข้าทาง
แก้ว
เบรกเบรก
หันดากเข้าทางหันดากเข้าทาง
แก้วจ๋า
โปะ
แม่แล้วบอกว่าไหนไหน เลขนี้ถึงทักไม่ถึงทักมานี่
ไป
อย่างแม่
ว่าผู้เบาน้ำฝนได้แงกเดียว
ไม่อยากให้ดูหน้าแม่อีทเลย รู้สึกว่ามีความสุขมากในการเดิน
เอาเอาจากสองรอบไหมครับ
ว้า
สองรอบนี่สงสัยพรุ่งนี้ต้องเดินแล้วแหละพรุ่งนี้แบบถลายเลยนะถลายอย่างเดียวเลย
รู้สึกว่า หน้าตาแบบ มีความสุขมากเลยค่ะแม่ แม่แม่เอหาเจ็ดคะ มันดูหนาแม่อีเด้อ คนมีความสุข หลายแต่ไม่อยากให้เบิ้ง
ถ้าดุดปลาดุดดง
ข้าตูด กินบักนัดหลาย
เสียงคนอ่ะเสียงคนหอบ โอ้คนบอกว่าคน นะไม่ได้หอบคนหัวเราะ
เอ้ยไม่ต้องเช็ด
เนี่ยคุณครูคุณครูคุณครูเนี่ย
ลม ลมมาแล้วลมมาแล้วมืด
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดี สวัสดี
ตามตูดตามตูดน้อง
ใช่
มา
บ่ต้องแซงกันบ่ต้องแซงกัน
ต่อแถวอ่ะ ต่อแถว
เดินตามระเบียบต่ำสูง
แม่แลนบอกว่าสวัสดีนะคะ
สวัสดี
สิไปตายเพิ่นห้ามลัดได้นั่นเพิ่นห้ามลัดได้นั่น
คนที่มาเลยมา
เร็วๆฝนจะตก
ฝนมาแล้ว
มา
ฝนสิไล่ตูดเด้มาเร็วๆเร็วๆ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
โอ้โหสนุกมากเลย
เราไม่รู้จะร้องไปฝนเทลงมา
ไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อย
ฝนเท
เมื่อกี้ยังเดินข้างเออ
แต่ไม่ต้องวิ่งแล้วฝนเทลงมานะวิ่งอย่างเดียวแล้วไม่มีอื่นแล้ว
เมื่อกี้เดินข้างลูกชายอยู่เลยเอาไปเอามาอยู่ข้างหลังอีกแล้ว
ข้าวกว้าง
แวะทักสุดหล่อ
เวตาสุดหล่อแป๊บซี่
มีพี่ตู้มาด้วยนะคะ
บอกว่า
อากาศวันนี้อากาศดีนะ
ขอเสียงอ้อนขอเสียงอ้อน
ลมก็พัดเอื่อยๆค่ะ
เอาขึ้นอีกแล้วเมื่อยยังโอ้ยหูยางบ่ตันลูก
ยากกว่าฉัน ขาสั้นกว่าช้าง
<laughs> ลูกลูกขายาวไงพ่วนพ่อขึ้นได้ไปอาดลาดจวดอย่างเดียว
ตามพี่สาวไม่ทันได้อีกแล้ว
นึกว่าขายาวกว่าช้าง
จวด ขาสั้นกว่าช้าง
สนุกค่ะแม่แรงสนุกหลาย
ผู้ค้าเหียนเนาะ
เลี้ยงแถว
อากาศก็ดีนะ
บอกแม่แลนบินมาเลย บินมาวันนี้ก็ยังทัน
เออ มาแม่แลนแล้ว
คนมีคนอิจฉาแล้ว
อืม
แจวแจวอะไรนะ
ค่ะคนอิจฉาอยู่
ป่นปลาทูป่นปลาทูแจวกะปิ
บอค่ะมีล้มค่ะบออบอ้าวมีล้ม
กาแฟหลบรถมา
หลบรถนะลูก
กาแฟหลบรถมา เว้ยคุณยายเที่ยง
ก็รับรับเลยรับ
โอ้โหแบบไม่สะเทือนเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่สะทกสะท้าน
ออกแล้ว งานมวน
กระแทกแล้วมันจะเจ็บเด้อนั่นน่ะ
ไป
ออกบ้านมืดไปยี่หู
ไป
มามาถึงหน้าลานแสดงเนาะ
ไปแล้วเรื่องตูด กินแบบรีบ
อะไรบอกเมื่อกี้แม่สาวยี่สิบสี่เดือนนั่นเหรอ
ยี่สิบเดือนค่ะ
อ๋อยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนกว่า
เพราะ บอกว่ายี่สิบสี่เดือนอ้าวยี่สิบสี่เดือนยี่สิบ
ไม่ถ้ายี่สิบสี่เดือนมันต้องออกแล้ว
อืม
อันกำลังยี่สิบเดือนกว่าย่างยี่สิบเอ็ด
มีมีเตือนบ้างไหม
ก็ก็เริ่มเตือนแล้วค่ะเพราะว่าเดินขัดขัดแล้ว
เหรอ
จ้ะ เดินแบบขัดขัด
โอ้ยงานงานได้งานใหม่เพิ่มไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพุ่น
เอาเอาเอาโอ้โห
ต้นนี่มายำใดต้องได้ถูค่ะพุ่น
โอ้ ยมันเป็นอะไรที่ต้องแวะ
เอาเต็มที่เลยเออพุ่น
ต้องแวะ
หาไล่หาไล่เทพอได้นี่ อืม
ป่าบอก
อืม
ออกกำลังกายเอ้า
ร่วมด้วยช่วยกันเลยนะเนี่ย
ระวังคนข้างหลังโตนะ
เทวดาอารักษ์ คนคนหน่อยเด้อ
<laughs> ลอง ปีปีตดใส่จักบาทได้ปี
เทวดาอารักษา
ปีตดใส่จักบาทได้ปี
เสน่ห์อะไรผ่านมาก็ต้องแวะ
อืมเชือกไหนมาก็ต้องแวะ
ทุกเชือกจะต้องมามาดูหน้าลูกชายก่อน
ฟินมากเลยคนละข้างเลยเอา
มีความสุขมาก
เอาเอา
โอ้โหฟินมากเลยพี่พี่ปีฟิน
เสียงพี่ปีอะ
แวะค่ะ
อย่างแรงเลยนะโอ้โห
อืม
เนี่ยค่ะไม่ได้เลยต้องแวะ
กาบไม่มึงนี่หายหมดแล้วไปไงปีไปไปได้ตั้งนั้นละเด้อไปตั้งนั้นแล้ว
นี่ดูนี่
<laughs> วนอ้อมอยู่โอ้ยหัวสักหัวขวมแท้เนาะ
พี่ปี
ไปแล้วผุนอาดลาดน้ำนองแล้ว <laughs> พอพิก ลูกสาวไปไปน้ำเจ้าแล้ว
เย็นมากเลยค่ะร่มเห็นไหมคะ
เออ พ่อบ่ต้องจับหนูเดี๋ยวหนูไปเองผุนแซงน้องอาดลาดเลยเอา เอา
โตโตแล้วจะไปไหนก็ได้
ใช่ค่ะเพื่อนมิ่งกอดพี่ไว้มิ่งบอกอย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว พ่อตามตูดไม่ทันแล้ว เอา พ่อยังไม่เลิกงานป่ะ
จะว่าจะแม่อีเกิดไปหลังเธอแอดมิดกะ
<laughs> ไปไปไปเลี้ยวเลี้ยวลมมาแล้วลมมาแล้ว
โอ้โหมาเร็วเนี่ยวิ่งมาเร็วเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้อยู่โค้งนู้นมาโค้งนี้แล้วเนี่ย
ลม ใช่ค่ะเพราะว่า
เออมันมันจะมาถึงหัวเราแล้วเนี่ย
ถ้าลมลมมาน่ะคือแบบเร็วมากเหมือนวันนั้นน่ะ
เออเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวมานี่มาบนหัวนะเนี่ย
วันนั้นน่ะมืดมาเลย เด็กชายอุ้ย
สวัสดีครับ
วัยรุ่นหลายอย่าตีกันเด้อเราเป็นกรรมการให้เด้อ เราเป็นกรรมการให้เด้อพี่สีอย่างเดียวนะ
วัยรุ่นเยอะ
พี่ปี ขอขอขาข้างนึงอะ
<laughs>
กระบังขอขาข้างนึงกระบังพี่ปี
อย่าไปเด็ดดอกไม้เพิ่น
แต่พูดถึง พี่ปีพี่ปีเหมือนถ้าสมบูรณ์เนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ได้ง่ายไหม
เป็นง่ายค่ะ
เหรอเขาสมบูรณ์
ตอนนี้เขาก็เป็นมีประจำเดือนตั้งแต่หกปีแล้วนะ
เหมือนเขาเขาสมบูรณ์มากนะพี่ปีเนี่ยอืม
ใช่ค่ะถ้าช้างสมบูรณ์เขาจะอย่างนี้แหละค่ะมี
ก็ยังบอกว่าพี่ฟังไม่เคยบอกช้างเขาจะเป็นสัตว์ไวอย่างเงี้ยแล้วแล้วอย่างเงี้ยโหอย่างแต่จริงๆก็ยังไม่ให้เขาเขา
จ้า ไม่เพราะว่าอายุเขายังน้อย
ยังยังน้อยเนาะแต่
ใช่ค่ะ
ฟ้าอัน
แจ๋จ๋า
ฟ้าน้ำโคกทั้งนั้น
มาไม่ไหว
อีหยังอีหยัง
มันอยู่โรงเรียน บน
ว่างทำไมว่างทำไม
เก็บมา เก็บยังไง
เก็บไปหยังเก็บไปหยังมันเป็นฝาได้นั่น
ทิ้งลูก
โอ้ยมันกินบ่ได้เออเนาะ
เออทิ้งเออเก่งมากเก่งมาก
เก่งนะเปิดฝาน้ำเองได้อ่ะ หยิบขวดขึ้นมาเปิดหมุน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 ออกเลยนะแม่ต่ายก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเดินข้างทางเนี้ย จะหยิบขวดขึ้นมาหมุนหมุนหมุนออก เทน้ำเข้าปากขวดทิ้งเลย
อืม
ฉลาด
ไม่เมียว
ยูทูบเบอร์เราถอดรองเท้าแล้วสู้มาก
รองเท้ากัดเหรอ ตาย <laughs> ตายพกกลับมันก่อนเด้อ
รองเท้ากัด โบราณเขาบอกว่าต้องให้กัดก่อนอย่าให้มันกัดเรา
เออ เออต้องกัดมันก่อนเด้อให้มันกัดก่อนได้ยังไง
โอ้ตื้อพัตเตอร์มันเนี่ยเด้อว่าสันน้อย
โอ้น่ะอีก็ลืมนะว่าจะหยิบพลาสเตอร์มาสักสักแผงสักปึกนึงว่าหยิบแล้วจะหยิบจะออกจากบ้านจะหยิบจากกระเป๋ามาอยู่นะพลาสเตอร์เนี่ย เผื่อซุ่มซ่ามเป็นคนซุ่มซ่ามอ่ะ
แย่เลยยูทูบเบอร์เรา
เออ
แอนตาซินจ่ายไหมเนี่ย รองเท้ากัดเนี่ย ล่าสุดไปแล้วนุ่นแม่อีทเดินไม่ไหว รถมารับไปแล้ว พี่ปีถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ยมือยูทูบเบอร์เราเป็นอะไร มือยูทูบเบอร์เราเป็นอะไรปวดขาและไม่ไหวแล้วทิ้งรองเท้าเลย <laughs> เอาแม่สีรับไม้ต่อ <laughs> แม่สีรับไม้ต่อ อ่ะ กลับบ้านเรา
ใจสวยใจสวยใจสวย ใจสวย
บ๊ายบายค่ะ ส่งน้องเสร็จแล้วกลับบ้านได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า ไปแล้วผุนบุปลาแล้วมิ่งน้อย